ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สาวฤดูฝนที่จะอันตรธานหายไปในอีกสามสิบวัน ตอนที่ห้า ฝ้าเพดานที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กับซึยุ
เซทาโร่ซัง ในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้ คุณอยู่ในสภาพล้มหมอนนอนเสือมาตลอดเลยนะ รู้ไหม ดีจังเลย ในที่สุดก็ลืมตาตื่นแล้ว
อีกสิบวันจะสิ้นสุดฤดูฝน
ในตอนนั้นฉันคิดว่าเซทาโร่ซังคงไม่รอดแน่ เพราะแบบนั้นด้วยพลังของฉัน เลยทำให้เกิดพายุฝนห่าใหญ่ซึ่งช่วยดับไฟลงได้บ้าง และในช่วงเวลานั้นเอง ฉันก็ได้แบกเซทาโร่ซังออกมาข้างนอกค่ะ
ขอบใจนะซึยุ งั้นเธอก็เป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้นะสิ
มันไม่หรอกค่ะ เรื่องแบบนั้น
หึม เดี๋ยวนะ ถ้าแบบนั้นก็หมายความว่าอีกเก้าวันจะสิ้นสุดฤดูฝน
ภาพจากเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวันก่อนค่ะ หลังจากเพลิงไหม้ปะทุก็เกิดฝนพายุกระหน่ำในพื้นที่กระทันหันอย่างต่อเนื่อง คลิปวิดีโอของชายผู้เคราะห์ร้ายซึ่งลอยออกมาจากภายในตัวอาคารนั้น กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้
เพราะว่าคนอื่นเขามองไม่เห็นฉันก็เลย
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นก็กลายเป็นมีมดังในเน็ตไปสักพัก และสุดท้ายก็ถูกยืนยันว่ามันเป็นคลิปตัดต่อ อีกแปดวันจะสิ้นสุดฤดูฝน
ในที่สุดก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว เอเฮเวมีความสุขจังเลย
โอ้ ไม่ได้ออกมาข้างนอกเสียตั้งนาน แต่อากาศแจ่มใสแบบนี้ก็รู้สึกดีจังเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าตั้งแต่เหตุการณ์ไฟไหม้ก็เกิดพายุฝนใหญ่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเลย ลำบากกันแย่เลย หืม คิดไปเองหรือเปล่านะ เหมือนกับว่ามองเห็นทะลุผ่านร่างกายของซึยุได้นิดหน่อย อีกเจ็ดวันจะสิ้นสุดฤดูฝน ไม่ได้คิดไปเองนี่หว่า ร่างกายของซึยุมันดูจางยิ่งกว่าเมื่อวานนี้อีก
เอเฮเวความแตกซะแล้วสิ เพราะว่าฉันคือร่างจำแลงของฤดูฝน ถ้าหากฤดูฝนสิ้นสุดฉันจะไม่สามารถคงอยู่ในร่างนี้ต่อไปได้คะ เพราะตอนเหตุการณ์ไฟไหม้เราฝืนใช้พลังมากไปมันก็เลยเป็นแบบนี้ไวขึ้นนิดหน่อย แต่คงจะพูดเอหรือองแบบนั้นไม่ได้สินะ
ว่าไงนะ บ้าเอ๋ย นี่เราทำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ อีกหกวันจะสิ้นสุดฤดูฝน